สวัสดีเจ้า วันนี้ของกิ๋นบ้านเฮาเป๋นแก๋งผักเจียงดานะเจ้า ตี้เฮาเตรียมไว้ก็จะมีผักเจียงดา มะเขือส้ม ป๋าแห้ง พริกแก๋ง ตี้ขาดบ่ได้ก็คือหอมหัวใหญ่นะเจ้า จะทำหื้อน้ำมีรสหวาน ต๋อนนี้พอน้ำเดือดแล้ว เฮาก็จะใส่ป๋าแห้งลงไปนะเจ้า ป๋าแห้งเนี่ยเฮาจะใส่เป๋นตั๋วหรือว่าบดแล้วก็ได้นะเจ้า แล้วก็ใส่พริกแก๋งลงไป พอคนพริกแก๋งหื้อตั๋วแล้ว เฮาก็จะใส่หอมหัวใหญ่ ในเครื่องพริกแก๋งนี่ก็จะมีพริกแห้ง หอมเตียม หอมแดง แล้วก็กะปินะเจ้า แล้วเฮาก็จะใส่เกลือลงไปเหียน้อย ต๋อนนี้เฮาก็จะใส่ผักเจียงดาลงไปนะเจ้า ผักเจียงดานอกจากจะเป๋นอาหารปื๊นบ้าน ยังมีประโยชน์จ้วยรักษาเบาหวาน แล้วก็ลดน้ำตาลในเลือดตวยนะเจ้า ลองไปทำกิ๋นกั๋นดูได้นะเจ้า รับรองว่าลำแล้วก็มีประโยชน์ตวย เสร็จเรียบร้อยเจ้า แก๋งผักเจียงดาบ้านเฮา มากิ๋นตวยกั๋นนะเจ้า